วันอังคารที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 13:30 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เข้าร่วมประชุมคณะทำงานบูรณาการคัดกรอง บำบัดรักษา ฟื้นฟูสมรรถภาพ และฟื้นฟูสภาพทางสังคมระดับจังหวัด ณ ห้องประชุมทพุทธรักษา ชั้น 5 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพร ตำบลท่าตะเภา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวรัตน์ มาประณีต รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม วันพุธที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมสรงน้ำพระพุทธรูป เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ทั้งนี้ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมกันรดน้ำขอพรนางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เวลา 10 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวนายนา ใยบัวทอง พนักงานตรวจความปลอดภัย เข้าตรวจความปลอดภัยในการทำงานในสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างประสบอันตรายจากการทำงาน และสถานประกอบกิจการประเภทก่อสร้างตามนโยบายกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในพื้นที่อำเภอเมืองชุมพร จำนวน 5 แห่ง ประกอบด้วย 1. ห้างหุ้นส่วนจำกัดชุมพรกรุ๊ป 2. บริษัทสยามโกลบอลเฮ้าส์ จำกัด มหาชน สาขาชุมพร 3. ห้างหุ้นส่วนจำกัดท่ายางการโยธา 4. บริษัทรัชเดชชุมพรคอนสตรัคชั่น จำกัด และ 5. ร้านอภิวัฒน์กระจกอลูมิเนียม พบนายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน จำนวน 3 แห่ง ลำดับที่ 1 ถึง 3 ในเรื่องไม่ติดประกาศข้อความสิทธิหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้างด้านความปลอดภัย การป้องกันและระงับอัคคีภัย และการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับหัวหน้างาน และระดับบริหาร ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัย จะดำเนินออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป เวลา 10 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวอัญชิษฐา พรหมพินันท์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมกิจกรรม กคน.สัญจรออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล Zoom Meeting Application เพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมความเข้มแข็งให้สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของแรงงานนอกระบบในพื้นที่ โดยมีนายเกษมสันต์ เครือเจริญ ผู้อำนวยการกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ เป็นประธานในพิธีเปิด เวลา 10:30 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าเยี่ยมให้กำลังใจแก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ฝึกทักษะด้านอาชีพสำหรับเด็กนักเรียนที่จบภาคบังคับ และไม่ได้เรียนต่อ ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานชุมพร อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร มีผู้เข้ารับการฝึกช่างจักรยานยนต์และช่างไฟฟ้าจำนวน 15 คน เวลา 17 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิต สมพงษ์ นิติกรชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงสรงศพ พระราชภาวนาวชิรมงคลวิ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 16 ท เจ้าอาวาสวัดธรรมถาวร มีพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ พระสงฆ์ สามเณร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ศิษยานุศิษย์ และพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีณ ศาลาการเปรียญวัดธรรมถาวร ตำบลทุ่งตะไค อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธี วันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมกับศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดชุมพร และสถานประกอบกิจการที่ร่วมทำ MOU มาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนในสถานประกอบกิจการ และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมจัดกิจกรรมเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์และวันหยุด พุทธศักราช 2567 จังหวัดชุมพร ปล่อยขบวนรณรงค์การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2567 โดยมีสถานประกอบกิจการที่ร่วมทำ MOU ส่งพนักงานร่วมรณรงค์ขบวนขับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัย 100% จำนวน 58 คน และส่งพนักงานร่วมขบวนมวลชนจำนวน 51 คน รวมจำนวน 109 คน นอกจากนี้ยังมีผู้พิการร่วมเดินรณรงค์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกบูธร่วมรณรงค์ด้วย ณ บริเวณหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติชุมพร ศูนย์ราชการจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีเปิด เวลา 10:30 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ 1/2567 และพิธีเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2567 ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมเกาะลังกาจิว ศาลากลางจังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม เวลา 13:45 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิต สมพงษ์ นิติกรชำนาญการรักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยคณะทำงานตรวจเยี่ยมและติดตามจุดตรวจ จุดบริการ ด่านชุมชน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2567 ลงพื้นที่อำเภอละแม อำเภอหลังสวน และอำเภอทุ่งตะโก เพื่อตรวจเยี่ยมเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานช่วงเทศกาลสงกรานต์ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน พุทธศักราช 2567 โดยมีนายธนนท์ พันภีภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นหัวหน้าชุดคณะทำงาน วันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและสัมภาษณ์แบบรบ.1 ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกปีโป้จังหวัดชุมพร และศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกปีโป้อำเภอหลังสวน มีนายจ้างจำนวน 27 คน ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด 38 คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์แรงงานแต่อย่างใด
ตรวจคุ้มครองแรงงานประมงทะเล ตั้งแต่วันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 24 นาฬิกา ถึงวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 23:59 น.จำนวนเรือที่ผ่านการตรวจจำนวน 91 ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจจำนวน 1,218 คน แยกเป็นสัญชาติไทยจำนวน 215 คน สัญชาติเมียนมาจำนวน 975 คน สัญชาติกัมพูชาจำนวน 25 คน สัญชาติลาวจำนวน 3 คน